แม่ออกแบบมาค่ะ
หมาป่า มา
แล้วใครเป็นหมูป่า
ว่าพี่หมิง พี่หมิงเห็นท้องฟ้าหรือเปล่า แม่รู้สึกว่าท้องฟ้าตอนนี้มันมืดแล้วนะ สงสัยมันต้องมีฝนตกแน่นอนเลย ตายแล้วตรงนี้มันมีที่หลบฝนไหมนะ ตรงนี้มันมีที่หลบฝนหรือเปล่าเนี่ย เราต้องหาสถานที่ที่ใกล้ที่สุดเพื่อที่เราจะหลบฝนนะพี่หมิง
ทำไมเหรอแม่ตรงนี้มันเป็นอะไรไงแม่
ตรงนี้มันก็ โล่งเลยอ่ะมันไม่มีที่หลบฝนไงป๊าป๊า
นี่ไงต้นไม้
เฮ้ยมันจะดีเหรอต้นไม้อ่ะ
ฝนมันตกไม่แรง ฝนตกไม่แรงตอนนี้ เราไปหลบใต้ต้นไม้กันก่อนดีกว่าพี่หมิง หรือว่าเราจะไป หลบตรงไหนดี
ตรงไหนดีล่ะใต้ต้นไม้มันจะดีเหรอแม่
อุ้ย ใต้ต้นไม้แม่กลัวฟ้ามันอัน
มันอันตรายอยู่นะ
ตรายอ่าแม่เห็นบ้านคนนะพี่หมิงไปะเราไปหลบใต้ใต้ ในบ้านคนดีกว่าไป ตรงนี้แหละเราหลบใต้ เราหลบในบ้านคนดีกว่า ตรงนี้เราต้องปลอดภัยแน่นอนเลย
จริงเหรอแม่แล้วถ้าเจ้าของเข้ามาล่ะเขาจะไม่บอกว่าเราเป็นขโมยเหรอเนี่ย
เราก็ต้องบอกเหตุผลเขาสิว่าเรามาขอหลบฝนก่อนแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่า
แล้ว แล้วถ้าเผื่อเขาใจไม่ดีล่ะ
หรือว่าเราจะไปที่อื่น
ไปบ้านป้ากุ๊ก
ไปไหนน่ะจะไปไหน
ไปที่ไหนดี
บ้านป้ากุ๊กใจดี
บ้านป้ากุ๊กใจดี ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแรงแล้วเราต้องรีบไปกันดีกว่าป๊าป๊าไป อยู่กับใต้ท้องรถจะดีหรือเปล่า
ใต้ท้องรถ
ฝนใต้ท้องรถดีหรือเปล่า
ดีเหรอหลบฝนใต้ท้องรถดีไหมอะลูก
ไม่ดี
ไม่ดี
ทำไมอะ
เพราะว่าขวารถมันขยับรถคันไหนที่มันใช้แล้วมันก็จะขยับไปเหยียบลอยได้
เหยียบหัวเราเป็นตะแต่เลยใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ววิธีนี้ เฮ้ยนี่ไง เราเจอแล้ว
พี่หมิงถือว่าเราจะหลบใต้โต๊ะดี ใต้โต๊ะดีไหม
ใต้โต๊ะดีดีป๊าป๊าว่าดีนะป๊า วิธีนี้แหละหลบดีมากเลยเนี่ย
ใต้โต๊ะเหรอตายแล้วป๊าป๊ามันก็จะเปียกอยู่ดี
ใช่ เปียกเหรอ
ใช่
ไม่เปียก
เปียกไหม
ถ้ามันตกมาแรงๆมันก็ต้องเปียกเลยลูก วิธีนี้ไม่ดี ไม่ดีไม่
หรือว่าจะเอายังไงล่ม
อุ้ย
มีร่มไหม
ไม่มีป๊าป๊าว่าใช้ถุงไหม
ใช้ถุงเหรอ
เอาถุงคลุมหัวไหม
นี่ไงมีร่ม
เอามีร่ม ร่มเหรออุ้ยใบนี้มันใบใหญ่มากเลยนะ
เราใช้ร่มวันนี้ไหมป๊าป๊ากางร่มไหม ค่ะ เอากลับไปก่อนกางร่มร่มดีกว่า เนี่ยแม่เห็นร่มใหญ่มากเลยเรามาหลบใต้ร่มกันดีกว่า
โอเคแล้วว่า
อุ้ยอันนี้เราปลอดภัยที่สุดแล้ว ปลอดภัยที่สุดแล้ว
แน่ใจนะแม่ถ้ามันลมมาแล้วมันเอาร่มไปด้วยล่ะ
เราจะทำยังไง เข้าบ้านเลยดีกว่าพี่หมิงแม่ว่านะ ไป เราเข้าบ้านกันดีกว่า
ไป เข้าบ้านกันดีกว่า
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแล้วเราเข้าบ้าน
ไป
ที่บ้านแน่นอนที่สุด
วิธีนี้น่าจะดีที่สุดแล้วแหละป๊าป๊าว่าคือเข้าบ้านกันดีกว่า
เย
ปล้อดภัยที่สุดเลย
ในที่สุดเราก็ปลอดภัยแล้ว เนี่ย ฝนตกแรงมากเลยข้างนอกตอนนี้ทั้งลมด้วยถ้าเรายังไม่เข้าบ้านนะตอนนั้นอ่ะเราคงแย่แน่นอนเลยตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วดีใจจังเลยเย้
ฝนตกมาเป็นเลือด
เหรอ พี่กับพี่ คลิป
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีกันครับสวัสดีนะครับ
เอาแล้วไม่กด subscribe กดแชร์กดไลค์เหรอ
เอ้าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ป๊าป๊าและก็แม่โอและก็น้องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย